มีน่อง
เนี่ยเหรอ
ได้
โดนละ
ครับเห็นไหม เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้
เดี๋ยวตาผมบ้าง
หนีปุ๊บเนี่ยมันเดิน
เมื่อกี้อูมันหยอดไป5 บาท2 เหรียญ
นี่ได้ดูบาง
ผมหยอด10 บาท2 เหรียญพอเหมือนกัน
ต้องอย่าเติม
มันคงเจ็บของมึงนะ
มันคงดูรำคาญถ้ามึงดึงมันตลอดแต่มันจะเร่งอ่ะก็เหมือนว่า ดึงจะให้หยุดแต่ตีตูดจะให้เร่ง
งง
ก็
สับสนไงจะให้หยุดหรือให้ไป
กูงงนอน
จอดเลยนี่เลยจะให้เกียร์ลง
เดี๋ยวนี้ไอ้ยงมันไปฟิตเนสไปวิ่งวะทำเลยฟิตเนส
ควบเลยควบเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เกียร์ขี่อย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวมาถึงกูก็เหนื่อยเหนื่อยเสร็จมันก็
ม้าต้องเหนื่อยนิด
มันก็
ไม่เหนื่อยนะ
กิ้งเลยทับกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่หรอก ม้าพวกนี้มันอึด
เหมือนนักกีฬาต้องวอร์มให้ถึงก่อน
เห็นไหม จังหวะที่เวลาที่เร่งมาบางเหียนเนี่ยมันจะ หย่อนนิด
warm up เสร็จแล้วก็ไปริเวอร์ไซด์ต่อแล้วกัน
บนลานว่ะ
ที่ลาน
ไป
เบรกเห็นไหมปึ๊ดเลย
มาต่อไปเกียร์ลงสนาม
ปรับโกนก่อนปรับโกนก่อน
กลับแล้วเหรอ เดินกลับ
ซีบิสกิต จริงชื่อแล้วชื่อไอ้กล้วย ปรับอะไรนะ
ปรับควย
เนี่ยจำทุกคำแหละเพราะว่าเอาเป็นความรู้
เขาบอกว่า ไอ้อุ้ยบอกให้ปรับควยก่อน
โอ้ย
<laughs> อ๋อปรับโกนเหรอ
ของม้าไม่ใช่ของคน แม่มาดได้ว่ะ
ก็จำหนังคาวบอยมา
ก็ซูมได้มั้ย
สูมได้ไหม
รุ่นนี้เป็น
ได้
ก็ซูมได้
สูมไงวะ
ข้างบน
นี่เหรอ
ให้เขาทำ
ไม่ต้องซูมพี่
สูมปะ
ซูมแล้วไม่ชัด
นั่นเห็นไหม
ไม่ใช่กล้องวิดีโอเลย
กูจะถ่ายจิมม้ากันก่อนที่ไอ้เกียร์จะวิ่ง
จิ๋มอะไรนี่มันตัวผู้
มาตัวผู้เหรอ
ด้วย เชื่อพี่เกียร์นะ
ดูก่อนนะดูก่อน
ด้วย เข้าไป ทำไมเพราะว่าไออู
ขายาวหรือขามยาว มันไม่ใช่แค่วางได้วางแล้วขาต้องอยู่แล้วมัน หักขึ้น เข้าไหม จับนี่เหรอ จับฝั่งนู้นหรือกดตัวฝั่งนู้นแล้วมันขึ้น
จับตรงไหน
แล้วเหวี่ยงตัวขึ้น
พออีกขา
อย่างนี้ถูกไหม แล้วขึ้นเลย
ขาฟาด
นั่นแหละ
มึงได้อะเกียร์ท่ามึงได้มากเลย
เวลาหลุดจะได้หลุด อย่าสอดเท้าเข้าไปลึกเพราะเวลาถ้าล่วงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวขาไม่ออก
นี่ปล่อยมือนั้นเนี่ย เห็นไหม
มาออกหัวหงายหลังออก
เตรียมขำไงยง เตรียมล้อขำเลยอ่ะ
เวลาถือ ให้เอาสายเนี่ยไขว้กันเพราะเวลาที่หนีมันจะมีแบบ เวลาหนีบตัว
โอ้ไม่ใจเลยอะต้องมีเชือกมัดอะโอ้โห มัดม้าน่ะ เชือกอย่างตอนแรกเลย โอ้ไม่ใจอะ พี่เกียร์ เอาเชือกออกเลย
อย่างนี้ที่เวลาเขาควบกันเขาขี่เขาถึงได้เอาขากับตีนั่นใช่ไหมขาแบบ
ที่นี่
หงายตีนอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเวลาขี่ม้าต้องหงายตรงนี้แล้วน่องมันจะมีแรง
แต่ไม่ได้เหยียดใช่ปะ
ถ้าเหยียดแล้วจะไม่มีแรงมันไม่มีแรงหรอกถ้าเหยียด
เออเกียร์ขี่อย่างสมส่วนเลยวะ
เราต้องเป็นนายมัน
เฮ้ยถ้ากลัว ออกทางกลิ่นทางเหงื่อนะ
มาคิดกูรู้มึงกลัว
อ่ะหลิว ลองเดินสักรอบหนึ่งนะ แล้ว <coughs> ลองให้ เขาหนีบเอง แล้วสายเราหย่อนหย่อน control ก่อน ม้าตัวนี้นะขี่
ถ้าเจอกลางถ้าริมหาดมีแม่ค้าส้มตำจอด
ไม่ใช่ทะเล
ฮะ
ไม่ใช่ทะเล
เวลาเขาจูงอ่ะมึงลองดู
ไม่ใช่เถอะ
ไม่ใช่หัวหินเหรอ
จังหวะม้า ลองดูจังหวะที่มันโยกอ่ะ ตามจังหวะที่มันโยกอ่ะ
เขาบอกให้ปรับควยก่อนปรับยังไง
ปรับโคน
เมื่อกี้ก็จิ๋ม นี่ก็โจอีกแล้ว
<laughs> เอาเกียร์ควบเลย
เกียร์ แอนอย่างเงี้ยเวลาที่กระแทกอ่ะ หลังมันจะซอฟน้ำหนัก
ตรงๆไหม
เวลามันเดินก็อย่างนั้นแหละ ดันเอวมาข้างหน้า เอา มึงลองหนีบเองดิ
อ๋อมาออกมาเยอะ
หย่อนเชือก หนีบเอง เฮ้ย
มุกขวาดึง ออกแล้ว
หนีบ
เก่ง
หนีบ
หน้าเลิกเก่งหมด
มันเก่งเลย
สองขาเลย
กระแทกเดี๋ยววิ่ง
กระแทกเลยกระแทกมันไม่วิ่งแรงขาไม่มี แรงตรงนี้ไม่มี กระแทกไปก็
ยิ่งแรงยิ่งวิ่ง
พี่ออขี่บ่อยปะ
ต้องโชว์แล้ววันเนี้ย
พ่อขี่ไม่เป็น
เนี่ยไม่เป็นเลยอ้าว
เอาหนีบเลย หนีบหรือสะกิดเลย
อย่าไป
อย่าไป
เรื่องไม่น่า
เรียกคาราบาวอย่าไป
ดึงออกดึงออกเกียร์ดึงออกให้มันไปอยู่ที่ขอบนอกให้ได้ เหลียวปล่อยอีกปล่อยยาวอีก ให้เดินมึงพยายามประคองให้มึงเดินอยู่ในร่องนี้ให้ได้เนี่ย ถ้ามันจะเดินเข้าซ้าย ก็ดึงขวาอย่างนั้นแหละ
บ๊ายบาย
หนีบแล้วก็ลงแส้ปึ๊ดปึ๊ด
รู้แล้วว่าตัวมัน
ขี่ ขาจะแนบตลอดเดี๋ยวหนีบจะไม่รู้
ใครจัดงานวันเกิดวะเถอะเนี่ย
ไหนโกนผมไฟ
เหรอ
ลองลงแส้เลย
หน่อยเป็นคนรักสัตว์ไม่อยากตีแรง
กลัวดิ
เดี๋ยวไปลงคลิปแล้วกูโดนไอ้พวกนัก อนุรักษ์นิยมเลย
กูอยากเห็นมันย่ออ่ะ
มึงก็ไปซื้อน้ำปลา
หนีบหน่อยดิหนีบหน่อย
หนีบอีกหนีบอีก
ทิ้ง ดิหนีบหน่อย หนีบอีก แต่มันก็สั่งได้นะตอนนี้
ถ้านั่งแบบนี้จะกระแทก แรงเลยเพราะว่ามันสาวเอวไม่ได้ ต้องนั่งแบบนี้แล้วนั่งอย่างนี้แล้วมันสาวนิดเดียวแต่ถ้าอย่างนี้มันจะสาวไง เวลาขี่ม้าด้านบนจะอยู่ข้างใน แต่ว่าตัวมันไป
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อย่างนั้นแหละ สาวเอวไปข้างหน้าดิ ครับบางเหี่ยไหมบางเหี่ยไหม
มาขวา
เฮ้ยเฮ้ย เอาให้ เปใกล้อีกนิดหน่อย
เงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เงี้ย
สาย อย่ายาวอย่ายาว เอา อันนี้ ลงเลย หลังแอนแอนหน่อยเฮ้ย หลังแอนแอนหน่อยเวลาสาวมันจะได้สาวได้เวลามันขยับมันจะสาวไปตามจังหวะเองไง
หารู้วะหารู้วะ
เอา ดึงมึงเหี่ยวนี่แล้ว
อย่าดึงมันไว้อะปล่อยมันสิ
เอาแครอทมันดิวะ
เฮ้ยเอาปล่อยเลย
เอามาทำไมแครอทอะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเหี้ยอะไร ปล่อยเชือกอะ
เหี้ยอะไร
ปล่อยได้แล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะหลิวมันก็ไม่ได้ดึงอะไร
เหี้ย คริสโตเฟอร์ลีฟคริสโตเฟอร์ลีฟก็ตาย
มันมากระโดด
หยุดถ่ายบ้างก็ได้พี่มันก้อนใหญ่
ดึงตอนหยุด ดึงไว้เรื่อยๆเดี๋ยวจะให้มันหยุดเดี๋ยวมันไม่หยุด
นิบนิบนิบ
เอาลงแส้
ไม่อยากลงอ่ะ
เดี๋ยวนี่
แต่ว่าถ้าขี่หยุดมันสาวเอวลำบาก ถ้านั่งอย่างนี้ เอา เหยาะแล้วที
ฮะ
เอาน้ำปลามาแล้ว
เออ
เบาๆอ่ะ
ไปเลย
เวลาที่มันเหยาะเร็วๆมันก็ต้องสาวอย่างนี้เร็วๆอ่ะ เอา
แล้วอย่างนี้ก็กระตุกมองเห็นอย่างนี้มันก็จะเร่งมันปะ
เฮ้ยหลิว ให้คำสั่งเลย
ปิดตาวะ มันเห็นเปล่า
ไอตัวนู้นปิด
เห็น มึงไม่ต้องไปห่วงตัวนู้นห่วงตัวนี้ดิ
จะเงียบกันหรือเปล่า
ไอตัวนู้นปิดตาไหมพี่
ไม่มีตัวนี้ตอนแล้ว
มันปิดตาทำไม มันเป็นแผล
ที่ตา
แต่มันมองเห็น
เห็น
กันแสงเฉย
กันฝุ่น ปิดข้างเดียว หน้ากากนี้เป็นหน้ากากกันแมลง
ไม่กลัวมึงหรอก กูจะหล่นเปล่า
ไม่ลนไม่ลน
ไปไป
ถ้าขายันถูกก็ไม่ลนหรอกเอา
โย่ไปไป ไปไปไปกูไม่กลัว